สีขยี้ข่าว สาวเมาเหล้าหนัก สงสัยจะอกหัก พอเข้าไปปลุกไปทักทำไมชักดิ้นชักงอล่ะ
เมื่อเช้าเห็นเขานั่งร้องไห้อยู่อะครับ สภาพจากว่าเมา
อืมกลัวเป็นเกิดอันตรายเลยโทรแจ้ง
ครับผม
ตำรวจมาดู
ใช่ครับ
คนอกหัก อย่าเพิ่งมากวนใจตอนนี้ได้ไหม ทั้งหมดทั้งปวงนี่นะคะทำไปเพราะความขาดสติแท้ๆปะโถทางเอ๋ยนี่ แล้วคนเนี่ยเขาผ่านไปผ่านมาเห็นเธอนอนกลิ้งอยู่ข้างทางแบบนี้ กลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นสิคะ ก็เลยต้องเรียกคุณตำรวจนะคะ มาช่วยเหลือหน่อยตำรวจสภ.เสม็ดค่ะพอเขาได้รับแจ้งก็ไปถึงซอยชลรัตน์ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยนี่นะคะหญิงคนนี้เนี่ยอายุประมาณสี่สิบเจ็ดปีนะนอนหลับอยู่ใกล้กับมอเตอร์ไซค์สีฟ้าของตัวเองนั่นแหละปลุกขึ้นมาก็เมาไม้เฮ้ยไม่ยุ่งพูดไม่รู้เรื่องสภาพสะบักสะบอมหัวกระเซาะกระเซิงแบบนี้เลยนะคะเขาก็เลยต้องเรียกให้ไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เสม็ดก่อนนะเผื่อจะคืนสติขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนั่งร้องไห้ตรงนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้อะไรนะเอาคิดว่าคงคงจะเมาละมั้งเดี๋ยวคงร้องไห้เสร็จแล้วคงจะกลับมามั่งกลับมาอีกทียังเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่ที่เดิมอ้าวดูแล้วท่าไม่ดีแล้วโทรหาตำรวจเลยให้มาช่วยเหลือนะคะภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณตำรวจก็ต้อง ยกกันคนละข้างสองข้างนะคะยกแขนยกขาเพราะเธอน่ะเมาไม้เมาทิ้งตัวภาพตัดแบบนี้นะคะ อืมอ้าวหนึ่งสองสาม ฮึบกันไปนะคะเออแล้วพอขึ้นไปเธอก็ อ้า แผดเสียงออกมานะคะ คุณผู้ชมทำไงได้คนมันไม่มีสติอะนะสงสัยว่าเธอจะผิดหวังเรื่องความรักแล้วก็ดื่มเหล้าอย่างหนักค่ะจนร้องไห้แล้วก็หลับข้างถนนไปแบบนี้นะคะอืม แถวนี้สิว่าไม่เอาไม่ได้แล้วกันคุณผู้ชมค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะมาเห็นแล้วก็คงจะเรียกสติกลับคืนมาได้ว่าฉันทำอะไรลงไป ไม่อยากให้เมาเสียสติแบบนี้คุณผู้ชมเอาทิ้งท้ายก็ด้วยคำคมสีขยี้ใจที่ว่า เมาเหล้าเสียหลักเมารักเสียใจเมาทำไมเสียตังค์สวัสดีค่ะ สีขยี้ข่าว